สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันพุธที่หนึ่งพฤษภาคมคศสองพันยี่สิบสี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันนี้ณเวทีมวยราชดำเนินนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้ต้องเสี่ยสมหมายนะครับจัดมวยดีราคาถูกให้แฟนมวยชมกันอีกแล้วครับท่านมวยเริ่มทำการแข่งขันกันเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางททบห้าในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแสนรักสสุจิมาวิทย์หรือผู้กำกับเลียบล็อกสามหรือแสนรักสสุจิมาวิทย์หรือปอกเด้งสิทธิพนมทองหรือลูกบ้านหลุงนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับน้ำหนักไปปล่อยก็อยู่ที่สี่สิบหกกิโลกรัมวันนี้เจอกันทางด้าน เพชรหนองหานปอประจิตยิมนะครับนักชกจากจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับหนึ่งร้อยปอนด์นะครับโทษทีเมื่อเช้านี้ทางด้านแสนรักสสุจิมาวิทย์นะครับชั่งน้ำหนักได้ เก้าสิบเก้าจุดสาม ขาดไปจุดเจ็ดนะครับ ส่วนทางด้าน เพชรหนองหานปอประจิตยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยจุดห้า ปอนด์นะครับลดไปจุดห้าครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวย ราชดำเนินนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านหนองหานปอประจิตยิมนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีครับนี่คือสไตล์การชกของเขานะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับยังไม่มีนะครับเพราะว่าต่อยรอบนอกเพิ่งจะเข้ามาชกในเมืองกรุงนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้านแสนรักสสุจิมาวิทย์กันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านแสนรักสสุจิมาวิทย์นะครับก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านแสนรักสสุจิมาวิทย์นะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับฟอร์มล่าสุดแพ้คะแนนพันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ดอนเมืองนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านแสนรักสสุจิมาวิทย์นะครับ ครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านแสนรักสสุจิมาวิทย์นะครับผมมองว่า ความเป็นมวยดีกว่ายืนระยะมั่นคงนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองในรายการกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสิทธิ์รักศักดิ์อินเตอร์นะครับหรือมกชชุมพรนะครับหรือเพชรสี่หมื่นนะครับนักชกจากจังหวัดพังงาแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยศักดิ์อินเตอร์ที่จังหวัดระนองนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่หกสิบสามกิโลกรัมนะครับวันนี้เจอกับทางด้านสิบแสนสิทธิ์ชัยโยนะครับนักชกจากจังหวัดสุโขทัยนะครับซ้อมที่โรงเรียนกีฬานครสวรรค์น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่หกสิบสองกิโลกรัมครับสำหรับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านสิทธิ์รักศักดิ์อินเตอร์ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดแปดขาดไปจุดสองนะครับส่วนทางด้านสิบแสนสิทธิ์ชัยโยนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้าปอนด์นะครับเท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านสิบแสนสิทธิ์ชัยโยนะครับเป็นมวยไฟเตอร์นะครับเตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักแรงทุกลูกทุกดอกนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสิบแสนสิทธิ์ชัยโยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านสิบแสนสิทธิ์ชัยโยนะครับก็ไปแพ้คะแนนพิชิตพลหรือนำพลลูกหมู่สี่นะครับเมื่อที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ สิงห์บุรีนะครับนี่คือ ฟอร์มล่าสุดของทางด้านสิบแสนสิทธิ์ชัยโยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านสิทธิ์รักศักดิ์อินเตอร์กันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านสิทธิ์รักศักดิ์อินเตอร์นะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับเป็นมวยครบเครื่องนอกได้ในดีเข้าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงหรือยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสิทธิ์รักศักดิ์อินเตอร์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไปชนะน็อกนิกเนมสสุวรรณรันนะครับ วรรณรันนะครับที่ ราชดำเนินนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับในยกที่หนึ่งนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสิทธิ์รักศักดิ์อินเตอร์นะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสิทธิ์รักศักดิ์อินเตอร์นะครับผมมองอาวุธหลากหลายกว่าครับฝีมือดีกว่าจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านสองคมสอสมหมายหรือบางกอกอะไหล่ยนต์หรือศักดิ์หอมศิลป์นะครับนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายย่านบางกะปินะครับอยู่กับเสกุงเทคโนครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่หกสิบสี่กิโลกรัมนะครับวันนี้เจอกับทางด้านปานเพชรสิทธิ์สั่งปราบนะครับหรือทอพานสี่สิบเก้านะครับนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดแต่ถ้าว่าหายจากเมืองกรุงไปนานนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์สั่งปราบที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่หกสิบหกกิโลกรัมนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้ ร้อยสามสิบหก นะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้านสองคมสอสมหมายนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับส่วนทางด้านปานเพชรสิทธิ์สั่งปราบนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปด ลดไป หนึ่งจุดแปด นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านปานเพชรสิทธิ์สั่งปราบนะครับเป็นมวยเข่าในอาชีพนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านปานเพชรสิทธิ์สั่งปราบนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไปแพ้นอกกันทางด้านชาติชนินสจต้องปาจีนในยกที่สี่เมื่อที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านปานเพชรสิทธิ์สั่งปราบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านสองคมสอสมหมายกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านสองคมสอสมหมายนะครับเป็นมวยดุบูดุดันครบเครื่องนอกได้ในมีครับและก็มีหมัดศอกอันตรายครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสองคมสอสมหมายนะครับฟอร์มหลังก็ไปชนะคะแนนชาติมังกรชห้าพยัคฆ์เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านสองคมสอสมหมายนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สามนะครับผมออกไปที่ทางด้านปานเพชรสิทธิ์สั่งปราบนะครับผมมองว่าเข่าในดีกว่าไล่แขนดีแล้วก็กดตีแรงครับแม้ว่าจะหายไปนานผมยังมองว่าดีกว่าครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านปานเพชรสิทธิ์สั่งปราบนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับนะครับนักชกเงินเดือนนะครับจากประเทศสหรัฐอเมริกาซ้อมที่ค่ายมวยภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ วันนี้เจอกับทางด้าน โมฮอคเงาะบางกะปิหรือทีเด็ดเก้าสิบเก้าหรือเพชรสี่หมื่นหรือเพชรวิทยานะครับนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายย่านบางกะปินะครับอยู่กับเสียกรุงเทคโนนะครับดูแลอย่างใกล้ชิดวันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อย สามสิบสี่ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดแปด ลดไปจุดแปดนะครับส่วนทางด้านโมฮอคเงาะบางกะปิชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยส สามสิบหกจุดห้า ลดไป สองจุดห้า นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านโมฮอคเงาะบางกะปินะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าดีเปิดเกมสาดแข้งนำปั้มตีเหนียวแน่นโยนแทงดีบูดุดันครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านโมฮอคเงาะบางกะปินะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านโมฮอคเงาะบางกะปิสามฟอร์มหลังนะครับ แพ้คะแนนดอนคิงเกียรตินดีเมื่อวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ทูปเตมีแล้วก็แพ้นอกให้กับทางด้านสองฝั่งโขง เอฟ เอ กรุ๊ปในยกที่สามเมื่อที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ราชดำเนิน ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนสองฝั่งโขง เอฟ เอ กรุ๊ปเมื่อที่ยี่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสางแค้นได้สำเร็จนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านโมฮอคเงาะบางกะปินะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับนะครับนักชกเงินเดือนรายนี้กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับนะครับเป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะแล้วตั้งคาขวางนะครับมีเข่ายัดไส้แรงบุดุดันครับหัวใจใหญ่กว่าตับนะครับตั้งใจมาแก้แค้นมาสางแค้นครับนี่คือสไตล์การชกของด้านบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ ครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ สามฟอร์มหลังนะครับแพ้คะแนนโมฮอคเงาะบางกะปิเมื่อวันที่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบห้าที่ราชดำเนินแล้วก็มาชนะคะแนนยอดดวงใจสจมนตรีวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองเมื่อที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบความสดความห้าวความแข็งแกร่งของบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับไฟนี้จะมาสางแค้นโมฮอคเงาะบางกะปิโดยเฉพาะนะครับคู่ที่สี่ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮ่งเฮ่งรวยรวยสวัสดีครับ